ไม่ทำโอเค ฮัลโหล test test ได้ยินไหม อุ้ยแอบแสบคอไปเลยนะหิวน้ำอะ มาลองฟังเสียงเพลงอะไรคะเนี่ย ไม่ร้องหรอก คนจะอ้วนอะ คืออยากร้องเพลงหนึ่งมากนะแต่ขี้เกียจ ใช่ใช่ใช่ ขออีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดตาแล้ว คือนี่ตั้งใจจะร้องเพลงหนึ่งมากแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องเพราะว่าแสบคอก็เลย อาจจะยังแล้วกันเออเปิดเลย ฉันเหงาอะ พิมพ์อะไรมาก็ได้หน่อย หมดเรื่องคุยแล้ว เสียใจ โนรินเบาเหมือนเดิมเลยลูก เฮ้ยนี่พยายามพูดใกล้ๆไมค์แล้วนะ เสียใจมากค่ะขอโทษได้ไหมเราไม่ได้ตั้งใจอะ ไม่ค่อยกล้าเปิดตาเลยอะเพราะว่า ไม่รู้จะคุยอะไรดี เดี๋ยวเปิดตานะขอเอ่ยก่อน เพียเรนนี่ก็จะฟัง เฮ้ยแป๊บนึงนะคะเพียเรนนี่ก็จะฟังเลนนี่ FC ตอนนั้นของลินนี่ เฮ้ยน่ารักจังเลยมาให้จุ๊บทีหนึ่ง เฮ้ยแต่ว่านี่จะร้องแค่ท่อนเดียวนะแล้วก็ อาจจะเปิดตาไม่ก็คุยเรื่อยเปื่อย หาเนื้อร้องก่อนแป๊บนึงนะ ไม่กล้าร้องเลยอะพอตั้งสตรีมแล้วคิวมี ว่าเสียงแหบอะ เออแป๊บนึงอะ วิ ลองเสียงมาแล้วแอบเสียงแหบ มากๆเออให้แค่ท่อนเดียวนะอ้วน เฮ้ยแป๊บนึงนะจำท่อนที่จะร้องไม่ได้ขอหาก่อน อืม แป๊บนึงนะอ้วนเราจำไม่ได้ว่าเราจะร้องท่อนไหนอะ เฮ้ยทำไมแสนรู้จังเลยอะ แป๊บนึงได้ไหมคืนนี้จำท่อนที่จะร้องไม่ได้จริงจังหาบทก่อน อะไรนะที่มันร้องว่ารักอะ ไม่หาไม่เจอจริงจังแป๊บนึงนะครับทุกคน ผมขอเวลา2 วิ อ่า โอเคมาฟังใหม่ อืม อุ๊ยเจอละโอเค มีคำถามที่ยังคงรอคำตอบอยู่นะ รู้หรือเปล่า หากว่าเราได้เจอกันอีกช่วยตอบได้ไหม บอกได้ไหมว่าความรักแบะเสียงแหบไปเลยนะขออีกรอบ <coughs> ในตอนซ้อมมันไม่แหบอย่างนี้นะเว้ยเสียใจมาก <coughs> โอเคมีคำถามที่ยังคงรอคำตอบอยู่นะ หรือเปล่า หากว่าเราได้เจอกันอีกช่วยตอบได้ไหม บอกได้ไหมว่าความรัก รักที่ให้ไปมันมีค่าได้ไหม ที่ทุ่มไปหมดใจให้ไปแล้วจนหมดใจ แล้วได้อะไรวนกลับคืนมา ทุ่มเทให้รัก เอ้ยไม่ไหวละของจริงน้ำมะนาวแก้ฉันด่วน เอ้ยพี่เทียนเข้ามา อืม โอเคครับผมไม่อยากพูดถึงช็อตนั้นแล้วเพราะงั้นก็ เข้ากันดีกว่าเนาะเอ๋ อุ้ยแต่ตอนซ้อมแบบมันไม่แหบขนาดนี้นะเสียใจมาก ร้องไห้ได้ไหมอันนี้ อืม งั้นไม่กล้าร้องเพลงอีกแล้วอะ เออ เฮ้ยลืมเปิดเสียงเกมแป๊บนึงนะครับอ้วน ฉันอับอายมาก Oh my god เฮ้ยจะว่าไปวันนี้เขาใส่ชุดอะไรกันนะ เออ ใส่ชุดอะไรอะชุดนักเรียนปกติเหรอใช่ไหมอ๋อโอเคใช่หรือเปล่า อ๋อโอเคชุดนักเรียนปกตินะครับ เฮ้ยเราใจเลยดีไหมอันนี้อาจจะยัง มันกด F อะไร F12 โอเค ครับเปลี่ยนชุดกันดีกว่า เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ตากระตุกมากเลยนะไม่รู้ทำไม อืม ขอเวลาสักครู่นะครับ ชุดนักเรียนนี่ไงเจอแล้ว สารภาพตามตรงว่าตะกี้หาชุดนักเรียนไม่เจอ หวังว่าจะไม่ใส่ชุดผิด นี่ทำไมวันนี้ตาฉันกระตุกจังเลยโอ้ยเหี้ย
Good morning
อะไรคะเนี่ย
รอน่ะ ฉันไม่กินข้าวมากับเจสเปอร์อะเพิ่งตื่นเองอ่ะเธอเนี่ย
อ๋อ
ถามจริง
โอเคเลยค่ะ
ๆกินข้าวเถอะ
ยังไม่หิวอะค่ะ
ไม่กินข้าวเช้าหรอ
มันยังไม่หิวนะคะ ก็เลยว่าจะยังไม่กิน
เราไม่เอาอาหารไปปะล่ะ
ก็ได้ค่ะ
เก็บไว้น่ะเผื่อมีกิจกรรมน่ะทำมาเลย
ไม่แต่รู้สึกว่าวันนี้ตากระตุกมากเลยนะ ฉันค้างอุ้ย
ว่าไงซินซิน
อ่ะสวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะ
ไว้เจอกันนะคะ
ฉันเตรียมเปลี่ยนชุดเลยใช่ไหมเนี่ยเอาไว้เจอกันอ่ะ
เหมือนจะ เหมือนจะต้องเปลี่ยนเลยนะคะ
อ่ะได้นะอืม
ไม่ใช่ค่ะ ไหนพี่สาวสุดโข ไอไลท์ โอ้ยทำไมวันนี้ตามันกระตุกจังเลยอ่ะ อุ้ยฉันปิด ค้างอ่ะ
จะนั่งไหนน่ะ
มันค้างมากเลยอ่ะฉันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันพูดได้ปะ ฝั่งตานั้น อุ้ยแอบชอบอ่ะดิ ว่าจะฟักเลย
นั่งนั่งเลย
โอเคเลยค่ะ
ฉันดูก่อนนะว่าในปิ่นโตฉันมีอะไรบ้าง
ฉันเปิด shader ไม่ได้ด้วยซ้ำอะพูดได้ปะเปิดแล้วฉัน
เอาล่ะฉันมีชุดอาหารชุด
โอ้ my PC มากอะ
นี้แล้วก็ เป็นสเต็กกับมันฝรั่ง
What the fuck อะไรเนี่ยทำไมไม่ให้เยอะจังอะ
มาก ไม่กินอ่ะ วันนี้ไม่กิจกรรมที่ต้องใช้แรง
โอ้ย อ่า
เอ็นจุดจันอะแล้วก็เผื่อไม่มีถ้วย
ขอบคุณค่ะ ไม่ฝันร้ายลงทานได้ปะอันนี้
ตอนฉันตื่นมาฉันเข้าไปทำอาหารน่ะแต่ว่าเหมือนจะเอาของไปหมดแล้วล่ะจากเมื่อวาน
อ๋อโอเคเลยค่ะ
นี่ฉันทำอาหารตุนไว้เยอะ
ได้ยินเสียงเกมไหมครับอ้วน